But I've been through some shit. I can swear, I can joke. I say what's on my mind. If I drink, if I
สวัสดีครับผม Boad โปรเจคเตอร์นะครับ วันนี้นะครับก็มีลูกค้าเป็น รถรุ่น โตโยต้าไมตี้นะครับผม ไฟหน้าเดิมๆมานะครับ ลองดูครับผม <laughs> เป็นลักษณะนี้เลยนะครับ ตัวนี้ ไฟข้างขวาเนี่ย ไม่มี Cutoff เลยนะครับ ฟุ้งเลยส่วนไฟด้านซ้ายนะครับ มีเส้น Cutoff แต่ไม่สว่างนะครับ แสงไปรวมเป็นกระจุกเดียวนะครับสองข้างให้แสงมาไม่เหมือนกันนะครับ ลูกค้าเลยตัดสินใจมาปรับเปลี่ยนใส่เป็นโปรเจคเตอร์นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวรอดูตอน ติดตั้งเสร็จอีกทีหนึ่งครับผม โอเคครับผมพ่อค้าก็จัดการปรับเปลี่ยนนะครับ ติดตั้งเป็นโปรเจคเตอร์ไปเรียบร้อยนะครับผมตัวนี้ที่ลูกค้าเลือกติดตั้งเนี่ยเป็น ไฮโลวินนะครับ RBT นะครับ เป็นตัว 3.2 นิ้วเลนส์ blue นะครับ แบบนี้เลย นะครับขนาดเลนส์เนี่ยอยู่ที่ 3.2 นิ้วนะครับ ควบคุมแสงได้ดีมากนะครับ ตัวนี้แล้วก็ตัววงแหวนเนี่ยเป็น SMD สีขาวนะครับ ตัวนี้ไม่ผิดกฎหมายเข้าด่านได้ต่อทะเบียนได้ตามปกติเลยครับผม นะครับ แล้วก็งานติดตั้งนะครับทางร้านใช้ตู้อบโคมชิวกาวใหม่นะครับ ใช้เครื่องมือเฉพาะสำหรับงานติดตั้งโปรเจคเตอร์โดยตรงนะครับ ตรงนี้การันตีโคมไม่ช้ำน้ำไม่เข้าแน่นอน นะครับ ติดตั้งไปแล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ดู รถมีชีวิตชีวาขึ้นมานะครับ ดูมีลูกตาขึ้นมาก็ดู สวยงามขึ้นนะครับผม ทีนี้เรามาดูเรื่องไฟหน้ากันนะครับ จากของเดิมนะครับของลูกค้านะครับ เปรียบเทียบกับชุดเฮลล่านะครับผม ไฮโลวินเฮลล่า RBT นะครับผม ขนาดเลนส์ 3.2 นิ้วเลนส์ blue นะครับ สังเกตดูครับผม Cutoff นะครับ ต่างจากตอนแรกเยอะเลยนะครับ แล้วก็แสงเนี่ย คือทั่วนะครับ ทั่วในที่นี้คือไม่ใช่ฟุ้งนะครับ ทั่วในจุดที่เราต้องการใช้งานจริง ๆ นะครับผม แสงเข้มแสงเต็มแบบนี้เลย Cutoff ขึ้นซ้ายลงขวาตามกฎหมายประเทศไทยเลยนะครับ แล้วก็ตัวโคมไฟหน้าตัวนี้ของลูกค้านะครับ เป็นกระจกด้วยนะครับ ไม่ใช่พลาสติกนะครับ เพราะฉะนั้นใช้งานยาวๆลืมๆเลยครับผม เรามาดูเรื่องอัตราการแยงตานะครับ อันนี้ไฟหน้าเปิดอยู่นะครับ นี่ครับผม ไม่ได้ปิดนะครับ รถเวลาวิ่งสวนกันนะครับ จะวิ่งสวนกันบริเวณด้านขวามือตรงนี้นะครับ กฎหมายประเทศไทยนะครับ พ่อค้าจะค่อยๆลดกล้องลงเรื่อยๆนะครับ สังเกตดูนะครับ เราเห็นไฟหน้าเป็น อยู่แค่ในเลนส์เป็นจุดๆเล็กๆแค่นั้นเองนะครับพ่อค้าค่อยๆลดกล้องลงเรื่อยๆ ตอนนี้อยู่ระดับเดียวกับโคมไฟหน้ารถแล้วนะครับ ต่ำกว่าโคมไฟหน้ารถแล้วครับผม นี่ครับ ระยะเกือบๆถึงป้ายทะเบียนครับผมถึงจะมีอัตราการแยงตา เพราะฉะนั้นหมดห่วงครับผม ไม่มีรถรุ่นไหนที่คนขับนั่งขับแล้วเตี้ยขนาดนี้แน่นอน นะครับ นี่ครับผมหลอดอยู่ที่ 6,000K นะครับ บัลลาดอยู่ที่ 55 วัตต์นะครับ ตอนนี้ได้โปรโมชั่น 55 วัตต์นะครับทุกคันนะครับสำหรับรถยนต์ที่มาติดตั้งตอนนี้นะครับผม นี่ครับ Cutoff คมๆเข้มๆแบบนี้เลย ตัวนี้เป็นไฟต่ำนะครับ ไฟสูงครับผม ยกขึ้นสว่างไกลทั้งซอยครับผม ไฟต่ำไม่แยงตานะครับ โอเค ลองมาดูแสงผ่านฟิล์มตัวรถกันนะครับ นี่ครับผมในฟิล์มนะครับยังคงสว่างเข้มไม่ต่างกันนะครับผมไฟต่ำไม่แยงตาไฟสูงสว่างไกลทั้งซอยครับผม ไฟพาสนะครับกรณีปิดไฟหน้าอยู่นะครับเรากดไฟพาสปิดเป็นไฟสูงทันทีนะครับ สามารถใช้งานได้ปกตินะครับผม วันนี้ก็ส่งงานนะครับเป็น Isuzu D-Max นะครับผมตัวนี้เป็นตัวโฉมไฟหน้าข้าวหลามตัดนะครับที่เป็นโปรเจคเตอร์มาจากโรงงานนะครับจะมีโปรเจคเตอร์อยู่ ตรงกลางแบบนี้นะครับไฟสูงอยู่บริเวณด้านล่างแบบนี้ นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับ ไฟหน้าเนี่ยไม่สว่างนะครับลูกค้าก็เลยตัดสินใจนะครับปรับเปลี่ยนใส่เป็นหลอด LED นะครับตัวนี้ เดี๋ยวพ่อค้าขออนุญาตปิดชื่อร้าน นะครับขอสกรีนชื่อร้านด้วยบนกล่องนะครับก็เป็น LED C8 นะครับผมตัวนี้ที่เป็น3 step นะครับที่ว่าไฟหน้าจะมีสีขาวสี ice blue สีน้ำเงินนะครับเปลี่ยนสีได้3 step นะครับลูกค้าซื้อมาใส่บอกว่าสรุปแล้วมองทางไม่เห็นเลยนะครับก็เลยไม่รู้จะแก้ยังไงนะครับก็ต้องใส่หลอดเดิมมานะครับจนมาเจอคลิปรีวิวของทางร้านนะครับก็มาทำการปรับเปลี่ยนนะครับใส่เป็นโปรเจคเตอร์ Hella นะครับ V3 Gen 2 เลนส์ blue นะครับขนาดเลนส์อยู่ที่ 3.2 นิ้วนะครับ มีวงแหวนให้ด้วยนะครับวงแหวนเป็น SMD สีขาวนะครับชิปวงแหวน SMD เป็นชิปชนิดเดียวกับที่ติดมากับ daylight ของพวกรถเบนซ์รถ BM เลยนะครับเพราะฉะนั้นคุณภาพสูงมากๆตัวนี้ทนหายห่วงและเป็นสีขาวนะครับสามารถที่จะเข้าด่านได้ต่อทะเบียนได้ปกติไม่ผิดกฎหมายนะครับงานติดตั้งนะครับทางร้านใช้ตู้อบโคมชิวกาวให้ใหม่นะครับใช้เครื่องมือเฉพาะทางเลยนะครับเพราะฉะนั้นโคมไม่ช้ำน้ำไม่เข้าแน่นอนนะครับสำหรับรถเป็นโปรเจคเตอร์นะครับอันนี้พ่อค้าแนะนำนิดนึงนะครับแล้วแต่จะเชื่อหรือไม่เชื่อพ่อค้าก็ได้นะพ่อค้าเคยทำคลิปรีวิวเปรียบเทียบให้ดูแล้วนะครับ โปรเจคเตอร์นะครับเรานำไปใส่หลอด LED เนี่ยแสงมันจะไม่ออกนะครับตัวนี้บอกเลยว่าจริงๆแล้วLED C8 เนี่ยคุณภาพถือว่าใช้ได้นะครับไม่ได้ขี้เหร่เลยนะเพียงแต่ว่าการนำมาติดตั้งกับโปรเจคเตอร์เนี่ยแสงมันไม่ออกนะครับผมLED จะเหมาะกับรถที่เป็น reflect นะครับเป็นจานฉายธรรมดามากกว่านะครับอย่างตัวเนี้ยไฟสูงเนี่ยลูกค้าก็ใส่เป็น LED มานะครับถือไฟสูงถือว่าใช้ได้นะครับแต่ว่าไฟต่ำเนี่ยไม่ผ่าน นะครับก็เลยถอดออกแล้วก็มาเปลี่ยนโปรเจคเตอร์เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราลองมาดูวงแหวนกันนะครับ วงแหวนตัวนี้นะครับเป็น SMD สีขาวนะครับอย่างที่บอกเลยนะครับเข้าด่านได้ต่อทะเบียนได้ปกติเลยนะครับตัวนี้ไม่ผิดกฎหมายนะครับผมแล้วก็ รอดูแบบนี้เลยนะครับ รถจะดูมีมิติขึ้นนะครับเหมือนมีลูกตาเลยนะครับลองมาดูวงแหวนใกล้ๆนะครับผม เป็น SMD นะครับสังเกตดูว่าแสงของวงแหวนเนี่ยจะค่อนข้างแรงนะครับค่อนข้างสว่างพอสมควรเลยนะครับกลางวันนะครับทำให้เราขับขี่ได้ปลอดภัยขึ้นนะครับอีก 60% เลยนะครับเมืองนอกเนี่ยทำการทดสอบมาแล้วนะครับ รถที่มี daylight ด้านหน้านะครับจะ ปลอดภัยกว่านะครับในตอนกลางวันนะครับเราเปิด daylight วิ่งอย่างเงี้ยรถเห็นเราชัดเจนเลยนะครับแล้วก็กลางคืนหรือช่วงเย็นโพเพนะครับผมหรือว่ากรณีที่เราเปิดไฟหน้าเนี่ยตัววงแหวนเนี่ยจะ drop ลงให้เรานะครับ drop แสงลงเพื่อลดอัตราการแยงตาครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาดูไฟหน้ากันนะครับ ไฟหน้าตัวนี้นะครับเป็น หลอด 6,000K นะครับ บัลลาดอยู่ที่ 55 วัตต์นะครับผม นี่ Cutoff ขึ้นซ้ายลงขวาคมๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ขึ้นซ้ายลงขวาแบบนี้เลยนะครับผม ตัวนี้เป็นไฟต่ำนะครับ ควบคุมผ่านด้วยเลนส์โปรเจคเตอร์ Hella V3 Gen 2 นะครับ สังเกตดูนะครับ Cutoff คมมากนะครับ นี่ ขึ้น Blue Effect ชัดเจนเลยนะครับ ตัวนี้คือ คมจริงๆนะครับ เห็นไหมครับ ขึ้นเป็น Blue Effect ชัดเจนเลยนะครับ ตัวนี้คือไม่มีอัตราการแยงตาแน่นอนนะครับ เดี๋ยวพ่อค้าจะทดสอบเรื่องอัตราการแยงตาให้ดู ลองมาดูก่อนนะครับผม ตัวนี้เป็นไฟต่ำนะครับผม ไฟสูงครับ ไฟสูงนะครับ ตัวโปรเจคเตอร์เนี่ยจะมี solenoid ควบคุมนะครับ สามารถที่จะ ยก ระดับไฟของไฟต่ำเนี่ยให้ขึ้นเป็นไฟสูงได้ด้วยนะครับผม ตรงนี้ก็พอดีมีลูกค้าไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ ทักมาถามกันอยู่ชุดใหญ่นะครับว่า หลอดที่ใช้กับโปรเจคเตอร์เนี่ยเป็นหลอดไส้เดียวนะ ไม่ว่าจะเป็น D2H นะครับ เป็น H1 เป็น H11 พวกเนี้ย ทำไมมันถึงทำไฟสูงได้ หลอดพวกนี้ตามที่ลูกค้าศึกษามาคือ มันจะเป็นหลอดไส้เดียวไม่มีสูงต่ำใช่ครับลูกค้าเข้าใจถูกเลยนะครับ แต่ว่าที่ทำสูงต่ำเนี่ยคือตัวโปรเจคเตอร์นะครับผม แล้วสังเกตดูนะครับ มันจะมีแสงที่ออกฟ้าๆหน่อยๆ อันนั้นคือแสงของ LED ไฟสูงเดิมลูกค้านะครับ ไฟสูงเดิมเนี่ยจะติดด้วยนะครับผม นี่ไฟสูงเดิมลูกค้าจะติดด้วยนะครับ ลองมาดู แล้วก็ตัวโปรเจคเตอร์เนี่ยจะยกสูงขึ้นด้วยนะครับ เท่ากับว่าเราจะได้ ต่ำ2สูง4นะครับ นี่ อันนี้เป็นไฟสูงนะครับ ไฟสูงเนี่ยถ้าเราอยู่หน้ารถเนี่ย เราต้องถือกล้องให้สูงกว่าไฟหน้าเดิมนะครับ ก็แยงตาแล้วนะครับ ระยะนี้คือแยงตาแล้วนะครับ ก็คือยิ่งไกลก็ยิ่งสูงนะครับ เพราะฉะนั้น รถวิ่งสวนเราเนี่ยไฟสูงเนี่ยคือแยงตาแน่นอนปกตินะครับผม อันนี้พ่อค้าให้ดูไฟสูงนะครับ ของเดิมลูกค้าติดด้วยนะครับ แล้วก็ ตัวโปรเจคเตอร์เนี่ยยกสูงขึ้นด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองมาดูแสงผ่านฟิล์มตัวรถกันนะครับ โอเค อันนี้คือแสงจากนอกฟิล์มตัวรถนะครับผม ในฟิล์มนะครับยังคงสว่างเข้มไม่ต่างกันนะครับ ไฟต่ำไม่แยงตานะครับ ไฟสูงสว่างไกลทั้งซอย ต่ำไม่แยงตาสูงสว่างไกลทั้งซอยนะครับ แล้วก็ไฟพาร์ทนะครับ สามารถใช้งานได้ปกตินะครับผม เรากดไฟพาร์ทเนี่ยโปรเจคเตอร์จะติดเป็นไฟสูงทันที และไฟสูงเดิมลูกค้าเนี่ยจะติดด้วยนะครับ สามารถทำงานได้เต็มระบบเหมือนเดิมนะครับ นี่แบบนี้เลยโอเค ทีนี้เราลองมาดูเรื่องอัตราการแยงตากัน นะครับ หลายคนไม่กล้าใส่โปรเจคเตอร์ไม่กล้าใส่ Xenon กลัวมันแยงตา แน่นอนครับผม ถ้าเราเอา Xenon ไปใส่กับ reflect นะครับ จานฉายธรรมดาเนี่ยแยงตาแน่นอนนะครับ นี่นะครับ รถนะครับ เวลาวิ่งนะครับ จะไม่วิ่งสวนกันตรงๆแบบนี้นะครับ ตรงๆแบบนี้คือชนนะครับ แต่อยู่ตรงแบบนี้ยังไม่แยงตาเลยนะครับผม รถจะวิ่งสวนกันบริเวณด้านขวามือนะครับ กฎหมายประเทศไทยนะครับ ผมไฟหน้าเปิดอยู่นะครับ เรามองสวนไปนะครับ เราจะเห็น ดวงไฟเป็นกลมๆอยู่นะครับ ก็เหมือนของเดิม D-Max นะครับผมเหมือนของเดิมมองแทบไม่ออกนะครับ ว่ารถตัวนี้เปลี่ยนชุดเลนมานะครับ ตัวนี้พ่อค้าถือ กล้องอยู่ในระยะที่เมื่อกี้ไฟสูงแยงตานะครับ แต่ตอนนี้คือเปิดไฟต่ำอยู่นะครับ ระยะเดียวกันนะครับพ่อค้าจะค่อยๆลดกล้องลงมาเรื่อยๆนะครับผม อันนี้ต่ำลงมาเท่าโคมไฟหน้าเดิมแล้วนะครับ ต่ำกว่าโคมไฟหน้าเดิมแล้วนะครับเริ่มมีอัตราการแยงตานะครับผม ระยะเกือบถึงป้ายทะเบียนแล้วนะครับ ต่ำกว่าป้ายทะเบียนแล้วครับผม กล้องพ่อค้าถึงพื้นแล้วนะครับก็คือเนี่ยครับผม จะเริ่มมีอัตราการแยงตาตรงระยะเกือบถึงป้ายทะเบียนนะครับคือถ้าสูงขึ้นมาหน่อยนึงนะครับอยู่ใต้โคมไฟหน้าเดิมเนี่ยก็ไม่แยงตาแล้วนะครับผม นี่นะครับอัตราการแยงตาสำหรับไฟต่ำนะครับแต่ถ้าไฟสูงเนี่ยระยะนี้ก็แยงตาแล้วนะครับ โอเคครับผมสนใจสินค้านะครับช่องทางการติดต่อพ่อค้าจะทิ้งไว้ให้ที่ซ้ายมือล่างของจอนะครับผม สามารถโทรหาทักหาพ่อค้าได้จากทุกช่องทางเลยนะครับแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับพ่อค้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พ่อค้าด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางร้านเรานะครับเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ